เริ่มทยอยมาแล้วเนาะ ครับ ครับวันนี้ก็ ช่องลุงพงษ์พากิน Channel นะครับ ก็แวะเวียนมาที่ฟาร์มพี่ครุฑนะครับ เพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องของพ่อแม่พันธุ์ แล้วก็เรื่อง ทำไงไม่ให้เป็ดเนี่ยสายเลือดชิดกันต้องมีการผสมพันธุ์ยังไงนะครับ ตอนนี้พี่ครุฑกำลังเลี้ยงเป็ดอยู่นะครับกำลังให้อาหารเป็ด เดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกับพี่ครุฑนะครับ ครับสวัสดีครับพี่ครุฑครับ
สวัสดีครับพี่พงษ์ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็นะครับช่องลุงพงษ์พากิน Channel นะครับ
อ๋อครับผม
ก็จะมา ขอความรู้นะครับ จากพี่ครุฑครับ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่อง เราจะมีการดูแลหรือว่าการปฏิบัติ ยังไงนะครับ ที่จะไม่ให้ เป็ดมีสายเลือดชิดกัน นะครับ
อ๋อครับผม ก็ คัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากคนละที่กันนะครับ
ครับ
หนึ่งแม่พันธุ์เนี่ยเอามาจากอีกที่หนึ่งแล้วพ่อพันธุ์เอามาอีกที่หนึ่ง
อืม
แบบนี้ครับ
ครับ
พ่อพันธุ์จะมาอีกฟาร์มหนึ่งแล้วก็แม่พันธุ์จะอีกที่หนึ่ง
อืม
แล้วผสมกันลูกออกมาจะแข็งแรง
ครับ
อย่าเอาคอกเดียวทับกันเองนะครับ
ครับ
เป็ดฟาร์มเดียวกันอย่าเอาทับกันเอง
อืม
อย่างนั้นจะไม่ค่อยแข็งแรงลูกออกมานะครับ
ครับ คือเรามีพ่อแม่พันธุ์นะครับต้องให้ได้กี่รุ่นครับถึงจะไม่ชิดกัน
คือ ครับ ก็คือถ้าพ่อทับลูกเนี่ยจะไม่ได้
อืม
ถ้าเนี่ยอย่างเงี้ยทับกันได้ ถาออกมาชุดนี้จะมีลูกออกมาเนี่ยเอาตัวเมียเก็บไปได้แต่อย่าให้ตัวผู้ตัวนี้ทับอะไรอย่างเงี้ย
ครั้บ
หาตัวผู้ที่อื่นมาทับ
อืม ครับ คือเราได้พ่อแม่พันธุ์มาเราเก็บตัวเมียไว้
ใช่ครับเก็บตัวเมียไว้
ครับแต่ ครับแต่ตัวผู้ต้องเป็นของที่อื่น
ใช่ครับตัวผู้ของที่อื่น
อืม อืมครับ ไม่งั้นก็ชิดกัน
ครับมันชิดแล้วโอกาสเลี้ยงลูกมันจะไม่ค่อยแข็งแรง ลูกออกมาเนี่ยเขาจะเป็นตัวเล็ก
อืม
ไม่ค่อยโตการเจริญเติบโตไม่ค่อยดี
ครับ อ่าครับ
ถ้าเป็นเลือดชิดนะครับ
ครับ นะครับก็ นอกจากเจริญเติบโตไม่ดีแล้วก็ไม่แข็งแรง
ครับ ไม่แข็งแรงออกมาก็ไม่ค่อยรอดหรอก
อืม
เป็นง่อยเป็นเปี้ยตายหมด
ครับ นี่นะครับก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ
คือ ครับ สายเลือดชิด
ครับ
แล้วเลี้ยงก็ไม่ค่อยโต
อืม
สมควรที่จะได้4 โล5 โลเนี่ยอยู่ประมาณ2 โลครึ่ง3 โลประมาณเนี้ย
อืมครับ อันนี้
ถ้าเป็นเป็ดเลือดชิดนะ
อืม
เลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ขนงามๆ
อืมครับ
เอาไว้ทำพันธุ์
ครับ
นี่ก็ปีกว่าแล้วเดี๋ยวผมจะโละออกเลยเนี่ย
ครับ
ตัวเมียนี่โละออกแล้วเอาชุดใหม่ขึ้นมาแทน
ครับ ต้องอย่างชุดหนึ่งประมาณพี่คุดจะเอาไว้สักประมาณกี่ปีครับ ชุดหนึ่ง
ตัวหนึ่ง2 ปีถ้าเป็นตัวเมียนะเอาไว้แค่2
ครับ
ปี
อืม
แล้วก็ เปลี่ยนเอาชุดลูกมันขึ้นมาแทนแล้วก็ชุดแม่ลงเข่งขายไป
อืม
เลี้ยงง่ายนะ
ครับ
เลี้ยงง่ายเป็ดพันธุ์นี้เลี้ยงง่าย เป็นพันธุ์ลูกผสม
อืม นะครับก็จะเป็น เทคนิคนะครับของพี่ครุฑเองนะครับที่
ครับ
เรื่องการคัดเลือกสายพันธุ์นะครับแล้วก็ทำให้เป็ด
ครับ
แข็งแรงแล้วก็โตไว
ครับ
นะครับสายเลือดเป็ดนี่ก็สำคัญ นะครับ
ใช่ครับ
ครับ เห็นแวบๆเห็นว่ามีเป็ดมีอะไรไข่อยู่เดี๋ยวรบกวนพี่ครุฑพาไปชมครับ
อ้าว มีอาเชิญ บางที่ถ้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เยอะๆเขาจะไข่แบบเนี้ยพี่
อืม
สองแม่สามแม่ไข่รวมกันแต่ไม่ต้องแยกของเขานะครับปล่อยให้เขาฟักเลยเดี๋ยวเขาฟักรวมกัน
อืม ปล่อยให้ฟักเลยเนาะ
ปล่อยให้เขาฟักเขาจะฟักรวมมันเองถ้าใบไหนเสียเดี๋ยวเขาจะเคี่ยวออกมาทิ้ง
อืม ครับ อืม
เขารู้นนอีกแม่นั่นนะ
โอ้เนี่ยนะครับท่านผู้ชม
ไข่ดก
พูดถึงก็ทำไม่ยากเลยเนาะ
ไม่ยาก
เนี่ยดูดิ
ธรรมชาติเลี้ยงให้เน้นธรรมชาติให้ดีที่สุด
<laughs> ดูทำที่ทำให้เป็ดไข่ของพี่คุดดู <laughs> ง่ายมากเลยนะครับแบบเนี้ย
<laughs> ครับ
นี่ครับเขาก็พักผ่อนอันนี้ใต้ต้นมะขามนะครับในฟาร์มพี่คุดเอง ครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับ แล้วไม่แฉะด้วยเนาะพี่คุดเนาะ
ครับไม่แฉะครับ
โอเคครับวันนี้ช่องลุงพงษ์พากิน Channel นะครับก็ขอบคุณพี่คุดมากนะครับที่ให้
ครับผม
ความรู้แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ตรงนะครับของพี่คุดเองเพื่อให้ FC ทุกท่านครับสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ส่งเสริม ด้าน การหาอาชีพกำลังมองหาอาชีพนะครับว่า เป็นอาชีพเสริมหรือพัฒนาเป็นอาชีพหลัก ก็ว่ากันไปนะครับก็อยากให้พี่คุดพูดถึงท่านที่อยากเลี้ยงเป็ด หรือว่ามือใหม่นิดหนึ่งครับ
ครับสำหรับมือใหม่นะครับคนถ้าเราคิดจะเลี้ยง หาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แหล่งที่เชื่อถือได้ และสายพันธุ์เป็ดเนี่ย ถ้าเป็นลูกผสมจะดีกว่า แล้วก็ พูดถึงว่าถ้าเลี้ยงเนี่ยต้องศึกษาตลาดก่อนนะครับ อันนี้สำคัญเลยแหละ
อืม
ว่าตลาดพอไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ตลาดแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
ควรศึกษาตลาดก่อนเลี้ยงครับพี่
อืมครับ ก็หากท่านใดนะครับสงสัยหรืออยากติดต่อสอบถามก็จะติดต่อพี่คุดในช่องทางไหนได้มั่งครับผม
ครับผมมีเบอร์เดียวครับคือ 0890286374 ครับ
ครับก็สามารถติดต่อทางนี้ได้เลย
ได้ครับ
ครับ
มีอะไรก็แลกเปลี่ยนความรู้กัน
ครับผม
<laughs>
ก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเนาะพี่คุดเนาะครับ
ครับผม
ครับสำหรับวันนี้นะครับช่องลุงพงษ์พากิน Channel กับพี่คุดก็ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ ครับ
ครับครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับหากท่าน FC นะครับท่านใดนะครับสงสัยอยากจะ ได้ข้อมูลอะไรอยากจะแลกเปลี่ยนข้อมูลอะไร นะครับต้องการอยากให้นำเสนอเรื่องราวแบบไหนนะครับก็แลกเปลี่ยนกันเข้ามาคอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างครับ ก็ขออภัยที่ทางช่องไม่สามารถตอบ ได้ทันนะครับก็จะพยายามตอบได้ทันนะครับเพราะว่า <laughs> ต้อง มาถามเจ้าของฟาร์มนะครับต้องมาถามพี่ครุฑหรือหลายท่านนะครับที่ทางช่องลุงพงษ์พากิน Channel เนี่ยได้ถ่ายทอดเรื่องราวออกไป นะครับก็จะสรรหาความรู้ดีๆ นะครับหาท่าน จะนำข้อมูลดีๆจากท่านผู้มีประสบการณ์ในหลายๆด้านโดยเฉพาะการเลี้ยงเป็ดนะครับ ให้กับทุกท่านนะครับได้ พูดคุยกับท่านที่มีประสบการณ์จริงประสบการณ์ตรงนะครับเข้ามาแลกเปลี่ยนแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ